สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้พี่ยุพาเบลล่าออกมากินหญ้านอกสถานที่นะคะ นั่งแลดูดีใจนะคะ เอาสิพานี่ยังเหรอลูกฮะกลับมาทางนี้ กลับมาเออ สลัดสลัดนั่นไหมล่ะ เออนั่นล่ะ แกงหลายนะคะ อุ๊ย แบบว่า นี่เป็นเด็กเลี้ยงวัว ไล่ทุ่งนะคะ ไป ว้าเลยล่ะ สุดยอดเลยอ่ะ ตอนนี้เบลล่านั่งท้องได้เจ็ดเดือนแล้วค่ะพี่น้อง อีกสองเดือนนางก็จะคลอดแล้วนางท้องกับกัปตันเป็นเมียแรกนะคะ อันนี้ลูกแรกของนางล่ะ ถ้ายังได้นำเชื่อกัปตันนะคะมีอยู่เด้อ เรามีบ่หลายนะคะมีจำนวนจำกัด หลอดละ ห้าร้อย สิบหลอดห้าพันค่ะ ชุดละห้าพัน ต้องรีบๆสะสมไว้เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าในอนาคต แห้งหน่อยแห้งแห้งค่ะ หลังจากพานางกินยาแล้วเรียบร้อยนะคะพานางไปอาบน้ำจ้า ตามเบลล่าลูกอาบน้ำ ไป อาบน้ำมา เบลล่าอาบน้ำจ้า อันนี้คนอาบน้ำนะคะ จ้างวันละสามร้อย เก็บขี้ด้วย ให้หัวอาหารด้วย <laughs> อ่า หน้านางฟินมากเลยเวลาได้อาบน้ำดูหน้านาง ฟินมากเลย และแล้วเบลล่าก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอให้นางแห้งก่อนเด้อ ที่สีค้ำๆนี่คือน้ำเด้อค่ะ นางบ่ทันได้แห้งนะคะ ปล่อยตากแดดจนกว่าจะแห้งจ้ะ
พอเบลล่าตากแดดแห้งแล้วนะคะก็พานางเข้าคอกจ้า สวยงามปุยลุยนะจ๊ะ อาจจะมีห้อยด่างห้อยดำจักหน่อยตามประสางัวล่ะจ้า ฝากกดติดตามช่องญุ๋งญิ๋ง Channel นำค่ะ